แผ่นโซลาร์เซลล์เราไม่สามารถวางซ้อนอย่างนี้ได้นะครับ เพราะจะทำให้ string เนี่ยทั้ง string นะครับสูญเสียพลังงานในการผลิตแสงไปเลยนะครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กนะครับผมวันนี้เรามาปรับปรุงระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่ใจกลางกรุงเทพเลยเนาะก็อันนี้ก็คือตึกใบหยกนะครับที่เห็นข้างหลังเราเนี่ยก็ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกชั้น 6 นะครับผม ตรงตึกเนี่ยเราเป็นคริสตจักรนะก็ติดตั้งมาแล้วประมาณ 5-6 ปีนะครับทีนี้มันมีปัญหาเรื่อง เขาทำการ modify ตรงส่วนของโซล่าตรงเนี้ยนะครับผมแล้วมันมีเงาบังนะครับ ก็คือเอาไปซ้อนใต้หลังคานั่นเองนะครับดังนั้นเราก็จะมาปรับปรุงตรงนี้นะครับพร้อมกับเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ที่มันมีปัญหาเพราะว่าอินเวอร์เตอร์มัน run มา 5-6 ปีแล้วมันเริ่มมีปัญหาเอาไปซ่อมทีหนึ่งแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับผมก็เสียอีกแล้วรอบนี้เราก็เลยจะทำการเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์อัปเกรดระบบเดิมให้เป็น 10 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เพิ่มแผงเข้าไปเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพและก็การประหยัดได้เต็มที่นั่นเองโดยที่ใช้ของเดิมให้มากที่สุดนะครับผม นี้วิวสวยๆนะครับอยู่ตรงชั้น 6 นั่นเองครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับผมที่เอามาแนะนำกันวันนี้ก็คือว่าตรงส่วนของแผงนะครับแผงเก่ากับแผงใหม่สามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับแต่ต้องอยู่คนละ MPPT กันนะครับถึงจะทำให้มันไม่ไปดึงกันนะครับแต่ถ้าอยู่ MPPT เดียวกันแล้วก็เอาใหม่กับเอาเก่าและแรงดันไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ย drop ลงอย่างมหาศาลนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การติดตั้งแผง โซลาร์เซลล์เองต้องการรับแสงที่เต็มที่นะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่า แผงอยู่ใต้หลังคาถ้าแผงใต้หลังคาเงี้ยมันจะทำให้การผลิตเนี่ยผลิตได้แย่นะครับผมเผลอๆ string เนี่ยหายไปเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้ อินเวอร์เตอร์มันทำงานหนักแล้วก็เสียได้ง่ายนั่นเองครับปกติ on-grid อินเวอร์เตอร์เนี่ยมีอายุการใช้งานเนี่ยเกือบ10 ปีเลยนะครับผม วันนี้เราก็จะทำการย้ายตรงนี้ชุดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เพื่อที่มาอยู่บนหลังคาตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อให้ได้รับแดดได้เต็มที่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งนะครับเวลาที่เราติดตั้ง บางครั้งนะครับผมแต่จริงอันเนี้ยโครงสร้างเนี้ยตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ได้มีอาคารตัวนี้นะครับเขาสร้างอาคารนี้มาทีหลังแต่ด้วยความไม่รู้นะครับผมเขาก็พยายามให้ชายคามันซ้อนกันเพราะว่าเวลาฝนตกน้ำมันจะได้ไหลมาหาโซลาร์เซลล์แล้วก็ไหลลงต่อนะครับซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ผิดโซลาร์เซลล์ควรที่จะรับแสงเต็มๆโดยที่ไม่มีอะไรบังนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ให้พิจารณาตรงจุดนี้ด้วยนะครับ